สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วกับลุงชาโด้ SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่การติดตั้ง GG หรือ Gameguardian นั่นเองนะครับผมเป็นเวอร์ชันใหม่นะเดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมบางคนก็ทำไม่ได้นะครับส่วน GG เวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันที่ต่ำกว่า 10 ลงไปนะครับมันจะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับแล้วก็เวอร์ชัน13 เนี่ย ขึ้นไปก็จะไม่สามารถติดตั้งได้นะครับมันมีปัญหามากนะครับผมโอเคก็มาเลยติดตั้งกันเลยนะครับผมอันนี้ก็คือโลโก้ใหม่ของเมืองของเรานะครับผมก็คือเมือง SD1 City นะครับผมหรือ Shadow SD1 City นั่นเองนะครับผม เรามาทำการติดตั้งกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมเข้าลิงก์ตัวนี้นะครับผมเป็นน้องคนหนึ่งส่งมาให้ลุงทดลองลงนะครับผมก็เป็น ที่มีแอปชื่อมีชื่อว่า God igodmod นะครับผม นี่นะครับผม น้องคนนึงส่งมานะอาจจะเป็น GG กับตัวนี้เป็นแอปโคนะ เดี๋ยวเราโหลด GG มาก่อนเลยนะครับผม เข้าไปนี่ก็จะมาลุงก็จะทิ้งลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปนะ ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม นี่ก็นี้เขาบอกว่าดาวน์โหลดเป็นอันตรายก็ไม่เป็นไรก็ดาวน์โหลดไปเหมือนเดิม นะครับผมเป็น APK นะ โอเคก็เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็ไปอีกตัวหนึ่งเลยไอตัวบนนะแอปโคนะทุกคนนี่ กดเข้าไป ลุงจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะตัวนี้ก็จะเป็นเข้ามาอย่างนี้ นี่กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้มันขึ้นดาวน์โหลด auto นะจริงๆต้องกดตัวนี้นะครับทุกคนแต่ถ้ามันมีข้างล่างตัวนี้กดแอปเซฟนะให้เรากดตัวนี้ นี่แล้วกดตรงนี้เลย ปึ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าดาวน์โหลดเลยนะครับผม รอสักครู่ โอเคเนี่ยถ้ามันมีปัญหานะครับผมเนี่ยตรงนี้จะให้กดดาวน์โหลดนะครับผมดาวน์โหลด starter นะครับผมตรงนี้ให้ repair อะไรสักอย่างก็คือ มันไฟล์มันหายหรืออะไรสักอย่างเราก็ต้อง repair มันนะครับผมเห็นไหมมันจะมีนับเลขถอยหลังนะแล้วก็รอสักครู่นะครับผมนี่ตรงนี้มาแล้วนะ ก็คือตัวดาวน์โหลดหรือไฟล์ที่ทิ้งไว้มันหายนะครับผมมัน error อะไรเงี้ย เราก็ต้อง repair มันใหม่นะครับผมกดใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นโฆษณานะให้เราปิดไปตรงนี้ ก็รอสักครู่นะครับผม โอเคก็มาขึ้นดาวน์โหลดแบบนี้แล้วนะกดดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวดาวน์โหลดเสร็จเราไปดูกันที่ไฟล์ในตัวเครื่องเลยนะครับผมไป เข้าที่ไฟล์เหมือนเดิมนะครับผมตัวเครื่องเรานะของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผม ก็เข้าไปที่โทรศัพท์นะครับ เข้ามาหาตัวคำว่าดาวน์โหลดนะครับผม นี่เลยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ นี่มันก็จะมา2ตัวนี้นะครับผมเป็นรูปเทพเจ้าซุสนะให้เราติดตั้ง GG ก่อนนะครับผม ปึ๊บ ติดตั้งเลยนะครับผม นี่ก็จะดาวน์โหลดอย่างนี้นะ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับผม การบล็อกแอปที่ไม่ปลอดภัยนะครับผมไม่เป็นไรเราก็กดตัวนี้แล้วกดคำว่ายืนยันที่จะติดตั้งนะครับผม เปิดเปิดเปิดเขาจะติดตั้งนะคำว่าเสร็จนะครับผม แล้วก็มาติดตั้งไอแอป Virtual ไอตัวนี้นะ อีกตัวหนึ่งที่ดาวน์โหลดนะครับผมเป็นตัวแอปโคลนนะ เข้าไปเลยตั้ง ปึ๊ดปึ๊ดเสร็จนะครับผมไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้น ทีนี้เราก็ออกไปข้างนอกเลยครับผม นี่มา3ตัวนะทุกคน ตัวนี้น่าจะเป็น ไอแอปโคลนนะ ไม่ได้งี้แอปตัวนี้จะเป็นแอป GG นะครับผมนี่เป็นแอปโคลนเรามาแอปโคลนนะครับผม เข้าไปเลย ตัวนี้จะเป็นแอปโคลนเขา Dual Space อ่ะ กดเห็นด้วยนะครับผม กดอนุญาต อันนี้โคลน APK Channel ไม่เป็นไรกด cancel ไป กดเพิ่มแอปตรงนี้นะทุกคนนี่ ก็เพิ่ม คาปักกิ้ง ไปนะครับผมกับ GG ที่มันเป็นชื่อแปลกๆนะ2ตัวนี้แหละอ่ะ เพิ่มเข้าไปนะผมอันไหนก็ได้2อันเลยแล้วกัน โอเคกดเพิ่มไปแอปโคลนเลย เสร็จนะครับผมเราเปิด igodmod นะ อันไหนก็ได้นะครับผมลุงไม่แน่ใจนะเราเหมือนเราติดตั้งทีนึง กดไม่ต้องกดค่าเริ่มต้นนะ พบปัญหาในการวิเคราะห์แยกแพ็กเกจ ไม่สนใจ รอสักครู่นะครับผม อันนี้เขาจะลงติดตั้งแบบว่าสุ่มนะครับผมสุ่มชื่อเขาจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการตรวจจับตัวเกมนะ ชื่อเขาจะไม่ใช่ GG หรือไม่ใช่ igodmod อะไรทั้งสิ้นเขาจะเปลี่ยน random ชื่อไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคหลังจากติดตั้งเสร็จนะครับผมเอาไอตัวทั้ง GG ไอทั้ง คาปักกิ้ง กับ igodmod เนี่ยเข้ามาใน แอปโคแล้วนะครับผมกดไปที่ igodmod เลยนะครับผม ให้เราทำการเปิดมันนะครับผมหรือติดตั้งมันเองนะครับผม ก็จะมีไอ้พวกกฎต่างๆนะครับผมนี่เห็นไหม ก็สามารถเล่นได้แล้วนะทุกคนนะ ก็ลุงสามารถทำได้แล้วดู กดคำว่าเริ่มนะครับผมมันก็จะเห็นไหมโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะทุกคนเห็นไหมมุมจอ คือตรงนี้มันบังอยู่นะครับผมปัดทิ้งได้นะ นี่นะครับผม ได้แล้วนะทุกคนนะนี่ GG ตัวใหม่มาแล้วนะครับผม igodmod นะ โอเคก็มาประมาณนี้ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็ทักมาถามลุงได้นะครับถ้าลุงว่างนะเพราะว่าคนทักมาถามลุงเยอะมากนะครับผม นี่คราวนี้เราก็เข้าตัวเกมได้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมลองมาใช้ดูตัว igodmod กันดูนะครับผมว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่านะแต่น่าจะใช้ได้เพราะลุงเมื่อกี้ลุงเข้าไปแล้วนะครับผมใช้ได้นะทุกคนโอเคแล้วเจอกันนะครับผมคลิปหน้านะ มาทำ GG กันเลยนะครับผม Let's go ไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ แล้วอย่าลืม ไปเจอกันที่ SD1 City นะทุกคนนะแล้วเจอกันนะครับผม SD1 City นะครับผมเร็วๆนี้ bye bye สวัสดีครับทุกคนไปแล้วจ้า แล้วเจอกัน igodmod
His name is John C.